ไปใส่มาขึ้นฉากเตี้ย
กินไหมซอยจุ
อ๋อมากินซอยจุ
อะไรอ่ะ ใส่ พี่แมนมานี่
โอ้ยมาลูใส่ซอยจุวะนี่แหม่
นี่แหละ ใส่ซอยจุ
จิ้มน้ำจิ้มน้ำ
เอาแม่
เออพัฒนาเนี่ย
จิ้มน้ำจิ้มน้ำ จิ้มนะลูกพี่แม่เขาอ่อนๆกินรอดหิวกับกิน
อ้าม
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่ตับหวานไง
เออ คำหนึ่ง หนึ่งสองสามอ้าม
แซ่บบ่
อ่าเข้ม ตับหวานแม่เข้มเข้ม
โอ้ยบ่ บ่เคยกินอ่ะ บ่กินดิบจักเที่ย
เออแม่นความเจ้าละแม่
บ่กินเป็นตาแซ่บแท้สัว
มาแม่
เอาเอานำลงไป
เอากำลังพ่อ
โอ้ย แซ่บ กูมาสูนแซ่บ ว่าแม่นนี่สูนละดิ
นี่อ่อนหน่อย
จิ้มแม่ โอ้ย
กวาดกวาดตลอดคือจำดิ
ตาเสียงเสียงพักได้สิ
เออคือบักกัก
เอาไปเลย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น ใจเย็นน้องบอก ถ้าถ้าถลุมใจเขา
เอานำลงไปเอาเอา ว่าอยากกินน้ำเลยอ่ะ
อันนี้ก็แซ่บแต่ว่าขันจางไม่ไหมคือแซ่บอ่ะ อันดับประมาณ
แม่ดูมันนั่นแล้วมันเย็นแล้วส่วนสิมาหอดเนาะ เขาก็แก้วกับแซ่บ
ไปจุ
อ่า
ของหมัก
เอา
เอานำมาคากรถเอา
ตาบาน
เย็นบ่เป็นว่ะ
อันนี้
เห็นจนอยากกินน้ำอ่ะ เห็นจนอยากกินน้ำแหมอันนั้นอะไรอ่ะ
ตับหวาน
ตับหวาน
โอ้
ตาบาน
แต่ว่าออกเข้มๆนั่นแหละ
สุกไหม
ถูกแล้ว
นั้นซุปอันนั้นซุปอันนี้ดิบ
เห็นอุ้งอิงกินแล้วตาแซ่บเนาะ
อร่อย กันแม่นอนๆอยู่กับบ่เข้มปานใดเด้เนาะ
อ่า
มันเย็นแล้วมันเลยเข้ม เครื่องมันขวบแล้ว พี่จื้ออยู่ใส่ใส่จั่ว ซื้ออยู่ไส
มันเอามาแจอันไป
โอ้บ่ค่อ จะหนวกเลย
เพิ่นเอามากินมาอยู่เต็นไงไอ้ไปบ่อยเอามากิน
โอ้ยเขาห่อนซ้ำมาเนี่ย
เอาอีหลี แม่ฮักแม่ฮักเบาอีกป่ะ
เออ
วุตาบัน
อะไรอ่ะ บอ
ขอบคุณนะที่ให้จะซอยจุด้วย
กินไปได้แซ่บไหมสัว
ขอบคุณค่ะ
บับเอาบับเอา เพื่อละ
ล้างมือก่อนล้างมือก่อน จกตาจะของได้นั่นยังเอา
ล้างมือก่อนละ
มาเอาอันนี้ไปล้างมือก่อนนี่ แล้วจะไปจิ้มตาจะของ
ดราม่าเขาซะพาเด็กกินดิบ
โอ้ยบ่ละ
โอ้ยน่ากินยูสุคี
ศูนย์มา
ดีเบียร์กินผัก
ซ้ำนี่ก็สิมาด่ามาทุกข่อยจิ
แต่ แต่สีดามาบ้านนี่ไงเป็นน้นตุนไปเราล้มเลย
เออ เออ
อะไรดราม่าไปนี่ก็ต้องกินอีหยังล่ะ
มันจะได้มาปะเนี่ยมาเตะปากคนทำทีไป
เจ้าคือสิตั้งไฟแห้งแล้วล่ะติ
เออ
แม่น
อันนี้ว่าแม่นอันนี้แล้วล่ะคือแบบ ตั้งแบบเออมีอคติแม่
อากาเตะ
เจ้าคือสิตั้งไฟแห้งแล้วล่ะข่อยว่า
คันสิเป็นดาวคนเป็นรอยมันมาเตะปากไว้ใช่ คนตอบกลับขึ้นมาเลยดอก ตอบกลับขึ้นกันสิว่า บุคคลสาธารณะทำไมทำไมอย่างนั้นทำไมตอบโต้พนะอ้าแต่มึงยังมาเหม็นด่ากูได้แม่สัว
เอาอยู่ดีๆสิมาได้กันคนด่าติค่ะสาธารณะกับแม่นอยู่แล้ว
สิอยู่ซื่อๆอยู่บ่สาธารณะเนี่ยสิด่าคือ
แต่ผ้าเพิ่นแห้งเป็นผ้าดอกเพิ่นแห้งเตะหอดสังฆทาน ยก
แซ่บแซ่บแซ่บ
แต่มันอ่อนๆมันสิบ่เข้มปานใดเด้เนาะ
แน่กูก็ได้แต่มานั่งกินน้ำมาเนี่ย
แต่ว่ากระแทกอยู่
เห็นอุ้งอิงกินแล้วมันแซ่บมันสัว กูกับท่านได้กินข้าวน้ำแหละมาเนี่ย
จะได้ว่าโดดใส่ใส่พะนะ กินซอสอยู่ไหมใส่พะนะโดดใส่ มันเป็นเขียดหน่อย ไปอันเนื้อตัวนี้ของข่อย
กูจะมาแจ่วมันแซ่บแซ่บ
อืมจำแต่เขาซื้อ
เอาสู่เขาเบียร์
มันบ่โหมแห้งไหม
กูว่าสิถ่ายคลิปสั่นละกูว่าสั่นละกูย้าแม่นหอดแปดนาทีโลด
อีกสองนาทีของ
ตอนแรกจังไงวะ
ฮะ
ตอนแรกจังอ่ะ
ถ้าได้เบิร์ดตุลาเหรอล่ะ
มันไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ดอก YouTube แต่คนนิยมถ่ายลายนอนเพราะมันเบิ่งง่ายแค่นั้นล่ะ
แม่น
แล้วมันก็บ่ค่อย
อันนี้เขาไปลงเพจมันกับเป็นร้านต่างมันกับ
มันก็เป็นตะเบิง
แม่
เออเออเออแม่
แต่ว่าโลกเพจเวลาเบิงอันหน่อยๆมันเบิงบ่ม่วนเด้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บ
เฮียแตกเลยเห็นบ่มันบอกให้มากินแต่ที่แรกอันนี้เข้มจังไงวะ
อกหักยังกินข้าวแซ่บเนี่ยเขาเอิ้นว่าอกหักยังกินข้าวแซ่บ
โอ้ฮักเดียวโอ้ฮักเดียว
อกหักร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> เด็กบอกยังกินข้าวแซ่บนะ
ข้าวเหนียวหนึ่งไหมไหม
คนอะไรมันจะอกหักได้วันละสองร้อยรอบขนาดนั้นวะ
ผู้ใดเป็นผู้ออกมาข้าวเหนียวทุกคน
คำสุดท้ายคำสุดท้ายคำสุดท้ายเด้อจำหน้ามาซื้อ
น้ำจุฬาหลับเพราะว่าเพลงสุดท้ายแล้ว
แมนเพชรมาได้แล้ว
โอ้
ต่อว่าจะไปกินว่าจะกินข้าวเล่นๆกินบักโดน
ฮะ
ไปกินข้าวจนอิ่มพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย
ก้อยก็มีก้อยจุ่มไอ้
ขอบคุณแซ่บที่เอามาให้กินอ้าวลืมตนอันนี้จะขึ้นห้านนี่พี่น้อง
เป็นหมอลำมูเนี่ยบุญไหนได้กินน้ำเอฟซีสิวันนี้เป็นหมอลำสิ่ง
ฮะ
ได้กินน้ำเงี้ยจะภาพได้กินดีอีกเรื่องเรายาปลาปิ้ง
เพราะว่าเขาหามาให้
แนนหมอลำสิก็รถแห่เนี่ยเจ้าภาพเลี้ยงดี
แล้วเนี่ยเนี่ยไอ้ไปได้กิน
หมอลำหมู่มาเลี้ยงบ่ได้ดอกมันหลาย
เขาหามาให้
ร้อยสองร้อยผมสิบ่ได้ล้มงัวล้มควายสิเนาะ
เออแบบเอ้ยไปตลก
แต่ว่าจะพาไป
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับไว้ไว้พอกันไหมในคลิปหน้าคลิปนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปแล้วครับ